ทันทีที่ข่าวหลุดออกมาว่าฮัดสันเตรียมเดินเกมแผนใหม่สุดเซอร์ไพรส์ในการนำทีมชาติไทยลงสนามปะทะศรีลังกา กระแสในโลกฟุตบอลไทยก็เดือดทันที แฟนบอลต่างพากันคาดเดาว่าแผนที่ถูกเก็บเงียบไว้ในห้องประชุมนานนับสัปดาห์นั้นคืออะไรกันแน่ เพราะตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งฮัดสันก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเขาไม่ใช่กุนซือที่เดินตามสูตรสำเร็จแบบเดิมๆเขาชอบทดลองชอบหาความได้เปรียบจากรายละเอียดเล็กๆที่คนทั่วไปมองข้ามและเหนือสิ่งอื่นใดเขาเป็นโค้ชที่กล้าพอจะทิ้งแผนเดิมทั้งหมด หากพบว่ามีเส้นทางใหม่ที่ดุดันกว่า เร้าใจกว่าและตอบโจทย์เกมรุกแบบที่เขาต้องการมากกว่า แหล่งข่าววงในบอกว่าฮัดสันมองเห็นโอกาสใหญ่ในเกมกับศรีลังกา เขาไม่ได้คิดแค่ชนะแต่ต้องการสร้างมาตรฐานใหม่ ให้ทีมชาติไทยเป็นชัยชนะที่ต้องสะท้านเอเชีย ชนิดที่ทุกชาติจะต้องหันมามองว่าไทยกำลังเดินหน้าเข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง เขาต้องการให้เกมนี้เป็นหมุดหมายสำคัญ เป็นเกมที่เปิดเผยเอกลักษณ์ Hudson Style อย่างเต็มรูปแบบและเป็นเกมที่นักเตะไทยจะได้แสดงให้เห็นถึงศักยภาพขั้นสูงสุดของพวกเขาแบบไร้กรอบจำกัด การฝึกซ้อมล่าสุดถูกปิดเป็นความลับมากกว่าปกติ จนทำให้นักข่าวหลายสำนักต้องเกาหัว เพราะแม้แต่คนที่ตามติดทีมชาติไทยเป็นประจำยังไม่รู้เลยว่าฮัดสันกำลังคิดอะไรอยู่ แต่เสียงซุบซิบเริ่มหลุดออกมาเรื่อยๆว่าเขากำลังเตรียมระบบการเล่นใหม่ที่ดุดันกว่าเดิมหลายเท่า เป็นระบบที่เน้นการเพรสซิ่งขั้นสูง บีบพื้นที่ด้วยความเร็วและโจมตีด้วยการเคลื่อนที่ซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบแต่รุนแรง ซึ่งผู้เล่นไทยในยุคใหม่ที่มีความฟิตสูงและมีทักษะเทคนิคที่ดี เหมาะสมกับแนวทางนี้เป็นอย่างมาก หนึ่งในองค์ประกอบที่สร้างความฮือฮาที่สุดคือการตัดสินใจเรียก แตงโม ลงสนามซึ่งทำให้แฟนบอลถึงกับตะลึงเพราะหลายคนไม่ได้คาดคิดว่าฮัดสันจะกล้าส่งดาวรุ่งคนนี้ลงในนัดสำคัญ แตงโมเป็นนักเตะที่ความมั่นใจเต็มเปี่ยม กล้าเล่นกล้าลุยและเป็นประเภทที่ไม่หวั่นใจแม้เจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งกว่า เขามีความดุดันมีสปีดต้นที่ดีเยี่ยมและยังสามารถลากบอลทะลุช่องได้แบบอันตราย แต่ที่ทำให้ฮัดสันชอบมากคือความไม่เกรงกลัว และความสามารถในการสร้างความคาดเดาไม่ได้ให้กับเกมของไทย นักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการส่งแตงโมลงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นชิ้นส่วนสำคัญในแผนลับของฮัดสัน เขาอาจมองเห็นว่าศรีลังกามีจุดอ่อนตรงแนวรับที่ค่อนข้างเชื่องช้า โดยเฉพาะเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับผู้เล่นที่มีความเร็ว และสามารถเปลี่ยนจังหวะได้ในทันที แตงโมจึงเป็นเหมือนอาวุธพิเศษที่จะใช้ฉีกแนวรับในช่วงเวลาที่คู่แข่งยังตั้งเกมไม่ได้ และสร้างโอกาสสำคัญตั้งแต่นาทีแรกขององค์การแข่งขัน แต่สิ่งที่ทำให้แฟนบอลสะใจมากที่สุด คือข่าวลือว่า ปิยพงษ์ยิง อาจถูกเรียกมาเป็นส่วนหนึ่งในแผนงานเชิงสัญลักษณ์ครั้งนี้ แน่นอนว่าปิยพงษ์ไม่ได้ลงเตะจริง แต่ฮัดสันต้องการนำความเป็นตำนาน ความเป็นสัญลักษณ์ของความเฉียบขาดในแดนหน้า มาผสมกับทีมชุดปัจจุบันเขาต้องการให้ผู้เล่นรุ่นคลื่นใหม่ซึมซับความฮึกเหิม ความสำเร็จและจิตวิญญาณของศูนย์หน้าระดับตำนานที่เคยสร้างชื่อให้ทีมชาติไทยในอดีต การเชิญปิยพงษ์เข้ามาสร้างแรงบันดาลใจ ทำให้บรรยากาศในทีมร้อนแรงขึ้นอย่างเหลือเชื่อ นักเตะหลายคนเล่าว่าการเห็นไอดอลของวงการมายืนให้คำแนะนำตรงหน้า ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนได้พลังเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่า ฮัดสันให้ความสำคัญกับความรู้สึกของผู้เล่นมากเป็นพิเศษ เขารู้ดีว่าฟุตบอลไม่ใช่แค่เรื่องแท็กติก แต่เป็นเรื่องของจิตใจความมั่นใจและแรงขับภายในเขาจึงเลือกจะสร้างบรรยากาศแห่งความกล้า ความไม่ยอมแพ้และความเชื่อมั่นว่าไทยสามารถเล่นเกมรุกที่ดุดันได้ไม่แพ้ชาติใดในเอเชีย เขาอยากให้เกมกับศรีลังกาเป็นบทพิสูจน์ว่าฟุตบอลไทยสามารถเดินเกมอย่างบ้าคลั่ง วิ่งไล่กดดันทุกพื้นที่และจบสกอร์อย่างเฉียบขาดได้ การซ้อมลับยังเผยให้เห็นอีกว่าไทยอาจใช้ระบบการผ่านบอลแบบ Direct Speed มากขึ้นคือการไม่เน้นครองบอลนานแต่จู่โจมอย่างฉับพลันบุกเป็นคลื่นแล้วใช้ตัวรุกที่มีสปีดจัดเข้าพื้นที่สุดท้ายอย่างรวดเร็ว ผู้เล่นอย่างแตงโมจึงมีบทบาทสำคัญมากในระบบนี้ เพราะเขาสามารถเปลี่ยนเกมรับให้เป็นเกมรุกภายในไม่กี่วินาที ขณะที่ผู้เล่นรุ่นพี่คนอื่นก็มีหน้าที่เติมเกมสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง เสียงกระซิบจากแคมป์ทีมชาติไทยยังบอกอีกว่า ฮัดสันอาจทดลองใช้การตั้งเกมแบบปีกในซ้อนช่อง ซึ่งเป็นรูปแบบที่มักใช้ในยุโรป แต่ยังไม่ค่อยมีคนเห็นในฟุตบอลไทย คือให้ผู้เล่นริมเส้นไม่ยืนกว้างสุด แต่สลับเข้ากึ่งกลาง เพื่อสร้างพื้นที่ให้ฟูลแบ็กเติมขึ้นมาแบบสุดเส้น พร้อมทั้งทำให้โครงสร้างการบุกมีความยืดหยุ่นสูงขึ้น ส่งผลให้ไทยมีทั้งความเร็วการเคลื่อนที่และจำนวนผู้เล่นในแดนหน้าเพิ่มขึ้นแบบทันทีทันใด แม้หลายฝ่ายจะกังวลว่าแผนใหม่อาจเสี่ยง เพราะทีมยังมีเวลาเก็บตัวไม่มาก แต่คนในทีมกลับให้ข้อมูลตรงกันว่า ฮัดสันอธิบายทุกอย่างอย่างละเอียด และนักเตะตอบสนองได้ดีเกินคาดทุกคนรู้บทบาทของตนเองชัดเจนและมีความเชื่อมั่นในระบบใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ บางคนถึงขั้นบอกว่านี่เป็นระบบที่ทำให้พวกเขาเล่นฟุตบอลอย่างสนุกที่สุดในรอบหลายปี แฟนบอลเริ่มตั้งคำถามว่าศรีลังกาจะรับมืออย่างไร เมื่อไทยกำลังจะมาแบบเร็วดุดันและไม่ปล่อยให้คู่แข่งได้หายใจ หากแผนนี้สำเร็จไทยอาจยิงได้หลายประตูและยึดความได้เปรียบตั้งแต่ต้นเกม การเพรสซิ่งแบบ Hudson Style นั้นถือว่าโหดมากเพราะมันไม่ใช่แค่การวิ่งไล่ แต่เป็นระบบการไล่ที่คำนวณจังหวะ กำหนดตำแหน่งและบีบให้คู่แข่งส่งบอลไปในทางที่ไทยเตรียมดักรออยู่แล้ว ทำให้ศรีลังกาแทบไม่มีเวลาคิดหรือสร้างสรรค์เกมของตัวเอง ในอีกด้านหนึ่งฮัดสันยังพยายามวางโครงสร้างเกมรับให้แข็งแกร่งขึ้นด้วย เขาเน้นการยืนตำแหน่งให้แน่นและชิดช่องว่าง เพื่อไม่ให้คู่แข่งทะลุเข้ากรอบเขตโทษง่ายๆ และยังเน้นการสวนกลับอย่างรุนแรง หากไทยแย่งบอลได้จะมีผู้เล่นพร้อมต่อบอลเร็วอย่างน้อยสามคนในทันที เป็นการเปลี่ยนโหมดเกมรับสู่เกมรุกแบบฟ้าผ่า แตงโมเองมีบทบาทในจุดนี้อย่างมาก เพราะเขาสามารถเล่นได้ทั้งปีกและกองหน้าตัวหลอก ทำให้คู่แข่งอ่านเกมยากฮัดสันอาจให้เขาสลับตำแหน่งตลอดเวลา เพื่อดึงกองหลังศรีลังกาให้หลุดออกจากจุดที่ควรยืน เปิดช่องให้ผู้เล่นคนอื่นทะลุขึ้นไปยิงแบบไม่เจอคู่ประกบโดยตรง เมื่อแนวคิดทั้งหมดผสานเข้าด้วยกัน ไทยจะกลายเป็นทีมที่บุกอย่างบ้าคลั่ง รวดเร็วและไม่ปล่อยให้คู่แข่งมีเวลาเรียกสมาธิกลับมา แฟนบอลหลายคนมั่นใจว่าเกมนี้อาจกลายเป็นหนึ่งในนัดที่ตื่นเต้นที่สุดของปี และอาจเป็นนัดที่แฟนบอลได้เห็นสกอร์ขาดลอยแบบที่ไม่ได้เห็นมานาน ที่สำคัญฮัดสันไม่ได้คิดแค่ชนะศรีลังกา แต่คิดไกลไปถึงการสร้างโครงสร้างระยะยาว เขาต้องการให้เกมนี้เป็นต้นแบบ เป็นเกมที่ทุกคนจะจดจำว่านี่แหละฟุตบอลไทยในยุคใหม่ ฟุตบอลที่เต็มไปด้วยไฟความเร็วความกล้าและความเฉียบคมและเกมนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ไทยพร้อมลุยกับทีมระดับสูงกว่าในอนาคต ความมั่นใจของนักเตะพุ่งสูงจนมองออกได้จากท่าทาง ภาษาและการเคลื่อนที่ในสนามซ้อมไม่มีใครคิดว่าศรีลังกาจะง่ายแต่ทุกคนเชื่อว่าถ้าแผนใหม่ของฮัดสันออกดอกออกผล ไทยมีสิทธิ์ชนะได้แบบสวยงามโดยเฉพาะเมื่อแตงโมเตรียมสร้างเซอร์ไพรส์ส่วนปิยพงษ์ก็ทำหน้าที่เป็นแรงใจที่ยอดเยี่ยมให้กับรุ่นหลัง ทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทางอย่างลงตัว เมื่อเสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้น ทั้งสนามจะได้เห็นแล้วว่าแผนเซอร์ไพรส์ของฮัดสันจะโหดแค่ไหน แฟนบอลจะได้เห็นความดุดันแบบที่เขาสัญญาไว้หรือไม่ และแตงโมจะสร้างจังหวะสุดโหดได้อย่างที่ถูกคาดหวังหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนมั่นใจคือ ฟุตบอลไทยกำลังเดินหน้าไปข้างหน้าอย่างมีทิศทางและเกมนี้จะถูกพูดถึงอีกนานในฐานะก้าวสำคัญของทีมชาติไทยยุคใหม่ที่พร้อมโค่นทุกทีม ไม่ว่าจะศรีลังกาหรือชาติไหนก็ตาม